สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับเมื่อพูดถึงการส่งออกสินค้าเกษตรสิ่งที่สำคัญไม่แพ้คุณภาพก็คือมาตรฐานสินค้าเกษตรครับที่ยิ่งเข้มงวดและยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ก็จะช่วยให้ผู้บริโภคนั้นมั่นใจในคุณภาพของผลผลิตมากขึ้นเท่านั้นครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงการขออนุญาตการอนุญาตเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าสินค้าเกษตรตามมาตรฐานบังคับที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าการส่งออกสินค้าทุเรียนแช่เยือกแข็งเพิ่มเติมครับโดยมีการกำหนดให้ผู้ประกอบการนั้นต้องส่งเอกสารหลักฐานครับประกอบการนำเข้าส่งออกทุกครั้งเพื่อป้องกันการนำเข้าทุเรียนจากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์อ้างว่าเป็นทุเรียนของประเทศไทยครับ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรและสานต่อการทำสงครามกับสินค้าเกษตรเถื่อนอย่างต่อเนื่องครับที่ผ่านมานะครับได้มีการประกาศกฎกระทรวงแล้วด้วยกัน2ฉบับนะครับซึ่งได้แก่มาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็งและมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องหลักปฏิบัติในการตรวจและรับผลทุเรียนสำหรับโรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุณปัจจุบันครับประเทศคู่ค้าได้มีการกำหนดให้ผู้ส่งออกนั้นต้องแนบเอกสารรายงานผลการวิเคราะห์การตรวจเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคครับทั้งโลหะหนักแคดเมียมและสารสีต้องห้ามโดยมีผลบังคับใช้แล้วครับตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นมาครับเพื่อเป็นการลดปัญหาทางการค้าและเป็นไปตามมาตรฐานการส่งออกครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ